สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลี วันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ เน้นในเรื่องฝ้าเลยนะคะ ใครที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงมะหาดนะคะ ผงมะหาดตัวนี้หาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ผงมะหาดตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำ เขาจะบอกเน้นๆเลยนะคะ หาซื้อได้ง่ายๆเลยนะคะ ในโซนของไทยนะคะ เราจะใช้ผงมะหาดอยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ หรือกะเอาตามปริมาณใบหน้าของเราเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นผงทานาคา ผงทานาคาตัวนี้เป็นทานาคา 100% ทานาคาเพียวๆ ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะ หาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ในส่วนของผงทานาคาเขาจะเน้นอยู่แล้วนะคะ เรื่องฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสเหมือนสาวพม่าสาวกะเหรี่ยงนะคะ เราจะใช้ผงทานาคาอยู่ที่ 1 ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ หรือใครจะใช้เป็นนมเปรี้ยว หรือจะใช้เป็นน้ำเปล่าหรือน้ำแร่ได้เลยนะคะ หรือจะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะ ในส่วนของนมเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ 1-2 ช้อนชา หรือกะเอาตามปริมาณที่เราทำนะคะ เราไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ผงเขาจะละเอียดมากๆเลยนะคะ ทุกคนให้เราค่อยๆตะล่อมนะคะ เขาจะค่อนข้างเข้ากันได้ยากหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาละเอียดนะคะ ทุกคนเขาจะค่อนข้างผสมยากนะคะ ถ้าเป็นผงที่ละเอียดแบบนี้นะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ แล้วแต่ใครมีเวลาเลยนะคะทำเช้าทำเย็นได้เลยนะคะ ตอนเช้าหรือตอนเย็นเนาะ เราไม่มีส่วนผสมของตัวไหนที่ไวต่อแสงนะคะ เราสามารถทำได้นะคะ ถ้าข้นแบบนี้ให้เราเติมนมลงไปได้เลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าข้นจนเกินไปนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราค่อยๆผสมค่อยๆตะล่อมแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ไม่แนะนำให้ทำเก็บนะคะทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ ทุกคน ไม่ต้องทำเยอะค่ะทำใช้ครั้งต่อครั้งพอนะคะ ทุกคนแค่นี้ก็ล้นก็เหลือหน้าเราได้ทิ้งแล้วนะคะ ใครจะทำเก็บก็ไม่ให้เกิน 3 วันนะคะ นี่เลยนะคะทำข้นแบบนี้เลยนะคะ หรือจะทำถ้าใครอยากให้เหลวกว่านี้ให้เติมนมลงไปได้เลยนะคะ หรือน้ำเปล่านะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ ถ้าเรามีแปรงมันก็จะง่ายๆหน่อยนะคะ เวลาที่เรามาพอกเนาะ แต่ช้อนถ้าไม่มีก็ช้อนก็ได้เหมือนกันค่ะทุกคน อย่าไปซีเรียส มีอันไหนใช้อันนั้นนะคะ นี่ส่วนตัวหน้าสดนะคะ ไม่ได้ทาอะไรทั้งนั้นนะคะ ทุกคน ทาแต่ปากอย่างเดียวนะคะ คือหน้าไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาทีได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ ขอแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งนะคะ ใครที่ไม่อยากแก่ก่อนวัย ไม่อยากเหี่ยวก่อนวัย ไม่อยากมีริ้วรอย รอยตีนกา รอยต่างๆ ตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ไม่อยากให้หน้าเหี่ยวหน้าย่น หรือไม่อยากหงอกก่อนวัย หรือไม่อยากให้ผมที่เคยร่วงเยอะๆ แล้วผมไม่เกิดใหม่นะคะ เราดื่มนาร่าคอลลาเจนตัวนี้ ผมที่ร่วงเยอะๆ แล้วเขาก็จะหยุดร่วง ผมที่เกิดออกมาใหม่เขาก็จะเกิดออกมาใหม่นะคะ ก็เราจะได้ไม่หัวล้านนะคะ เกิดออกมาไม่ใช่ผมขาวนะคะ ผมดำนะคะ นี่คือผมดำแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้โกกไม่ได้ย้อมนะคะ ส่วนตัวอายุเลข 5 แล้วนะคะ ผมก็ยังไม่หงอกนะคะ ยังดำอยู่ได้แบบนี้เลยนะคะ ยิ่งมาดื่มนาร่าคอลลาเจนตัวนี้ เขายิ่งทำให้เราหงอกช้ามากๆเลยนะคะ ทุกคน สินค้าตัวนี้เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศอเมริกา ส่งทั่วไทยทั่วประเทศเลยนะคะ ใครสนใจทักไปที่ข้อความเพจเลยนะคะ คนไทยสะใภ้อิตาลีแฟนเพจนะคะ พิมพ์เป็นภาษาไทยเข้าไปเลยนะคะ ทักข้อความมาได้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ เขาจะช่วยเรื่องผิวเล็บกระดูกนะคะ ใครที่มีหัวเข่ากระดูกก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะคะ ดื่มตัวนี้ รับรองตัวนี้คือการันตีเห็นผลเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ